ตอนตอนตาจริงท่านมันนี่แบบปุูมนี่ตายตายมาตอกให้จอกเล่นสองว่างอีกจอกจอกโลดขึ้่นบ้าแห้งดอกอังุนอีสานน้อยใหญ่ดีเพราะก็ดกตั้งแต่ปีเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่วันนี้ว่าเราจะแทงได้เรอจะได้มาป่านนี้วะติเอ้ยดกพร้อม tít nuôi tít nhỏ cắn bạc đốt bạc nền đấy nó nè là cần nại nè là cần đốt à nguồn à nguồn đốt à nguồn à nguồn thay đủ cái thì hàng đốt khác nhỉ nhám nhàng nhau Obrigada.